ทุกคนจะภาคภูมิใจนะคะ ถ้าเราได้สร้างประวัติศาสตร์นะคะ
แค่นี้หวังศักดิ์ศรีนะคะเพื่อประเทศไทยนะคะวันนี้
แล้วพาทริกกุตับสั้นหลุดมาครับพาทริกกูตับเข้าขวาซัดแล้วเรียบร้อยครับ
ชานรงค์วนมาแล้วสิทธิโชคลองยิงลูกนี้ โอ้โห สุดสวยครับสิทธิโชคมาโส
ในเส้นมาแต่ว่าดูจังหวะนี้ก่อนซ้ายเปิดมาลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0นะครับโอ้โห
ทุกคนต้องเล่นสู้เพื่อประเทศไทยเรามาถึงจุดนี้แล้วนะคะเราต้องการที่จะไปพิสูจน์ศักยภาพของผู้เล่นคนไทยของเราว่าเราก็มีดี เชื่อว่าผลงานของชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่ทำให้ในเอเชียเนี่ยได้เห็นถึงศักยภาพของทีมชาติไทย